สวัสดีครับ คลิปนี้พามา เที่ยวไหว้หลวงปู่ใหญ่นะครับที่สกายวอล์คอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับด้านหลังผมคือ แหล่งท่องเที่ยวสกายวอล์คนะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาพี่พาย เข้าไปรับชมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ไปรับชม คลิปได้เลยครับ เข้ามาซุ้มด้านในครับก็จะ เป็นซุ้มประตูสามเหลี่ยมนะครับนี่ สวยงามเลยทีเดียวครับ เราจะไปไหว้พระเจ้าใหญ่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปขึ้นสกายวอล์กนะครับ ก็จะซื้อของไปถวาย สักการะ หลวงปู่ใหญ่ก่อนนะครับ ทางของท่านชันนะครับเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ทางค่อนข้างชันมากๆเลย
ก็ถือกลับไปซื้อ จ้าได้คนละคู่จ้ะ ไปด้วยกันก็ได้ เดี๋ยว
เดี๋ยว
ป๊าป๊าจะซื้อให้
ลองถือเอาก่อน ของพี่พาย
เดี๋ยว นี่ โอ้เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาไหมเอาไหม
นี่ครับหลังจากที่เราได้ที่จะไปกราบ หลวงปู่ใหญ่แล้วนะครับ นี่เราก็ เดินมาเลยครับสกายวอล์กก็อยู่ด้านหน้านะครับ พาเด็กๆไปกราบก่อน นี่ครับเป็นหลวงปู่นะครับ นี่ครับ คนก็มากราบสักการะเยอะ นะครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่ใหญ่ครับนี่ เดี๋ยวขอตัวกราบหลวงปู่ก่อนนะครับ นี่ครับนี่เป็นสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวจะพามารับชมครับ ว่าบรรยากาศด้าน <coughs> ด้านข้างๆสกายวอล์คนะครับนี่สวยงามเลยครับวิว อันนี้น่าจะเป็น ลำน้ำสาขานะครับของลำน้ำโขง นะครับ นี่ พี่อภัย ด้านวิศวกรรมโครงสร้างนะครับก็น่าจะใช้ ท่อกลมนะครับ นี่ ท่อกลมถักนะครับ ท่อกลมมันน่าจะขนาดประมาณ20 เซนนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้15 มิลนะครับ ประกบกันเลยนะครับ นี่ ยังไม่ถึงนะครับนี่ยังไม่ถึงตัวที่เป็นไฮไลท์นะครับ นี่ตัวไฮไลท์มาแล้วนี่ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ ฝั่งนู้นฝั่งลาว แต่ยังไม่มีบ่อทรายนะครับทางนู้น
อยู่เฉยอยู่เฉยก้มไหนก้มนั่งยึดนั่งยอง
นี่
นี่
ฝั่งนู้นฝั่งลาว นะครับ ฝั่งลาวด้านโน้นก็มีท่าทรายด้วยนะครับ นี่เป็นวิวอยู่บนสกายวอล์กนะครับ นี่ คนจุดไฟทางนู้นด้วย เป็นไฟฟ้าสถิตนะลูก ใช่ไหม
ไหวแล้วนะมันไหวแล้วนะ
เมื่อเรา มี ความชื้นไง ไปข้างหน้าลูกปะ
ที่เป็นแบบด้วยอีก ในแบบ
ในแบบเล็ก ได้ไหม นี่คนถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ นี่ สวยมากครับ สูงนะครับ สูง สวยมากครับ กี่เมตรป้าไม่รู้อะลูก แต่ว่าที่แน่นี่ เป็นสกายวอล์ค ที่คนมา ดูเยอะนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ถ้าไม่มีคนกลัวไหมก็ต้องมีสั่นบ้างเนาะ ไม่กลัวก็ต้องมีสั่นบ้างนะครับ แต่เราก็เดินนะครับ เดินตามรอย beam ไปนะครับ steel beam นะครับ หรือคานเหล็กเนาะ เดินตามนี้ไปจะปลอดภัย
วิวน่าสวย
พี่แอฟ ดูนี่
ถ่ายรูปฟ้านี่มาถ่ายรูปฟ้านี่
พี่แอฟครับ 1 2 3
เอาให้เห็นวิวอ่ะ ถ่ายยาวๆหน่อย
โอเคครับ เดี๋ยวพาเดินต่อ โอ้โหเห็นรถคันเล็กๆโน่นรถออกจากบ่อทราย ฝั่งโน้นเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ เป็นฝั่งสปป.ลาว วิวสวย อ่ะพี่แอฟ นี่ครับ คนก็เยอะนะครับ แล้วเราจะมุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ลูกชายก็ถ่ายรูปนะครับโอ้สนุกสนานนะครับผม คลิปนี้ก็ เป็นคลิป พาแอปพายมาเดินสกายวอล์กนะครับ มันจะเป็นรูปตัวยูนะครับ จะเป็นรูปตัวยูแล้วก็มีจุด ให้ ถ่ายรูปนี่3จุดนะครับ ก็จะมีจุดด้าน นู้นจุดหนึ่งนะครับ ตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าของเรานะครับคือตรงนี้นะครับ จะเป็นจุด ถ่ายรูปนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นหลวงปู่ใหญ่นะครับนี่ เป็นหลวงปู่ใหญ่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เรามาถ่ายตรงนี้กัน นี่ครับ
เขาแมวจนหายใจไม่ออก 10 วิอ่ะ
ถ่ายรูปกับลูกชายก่อนนะ ด้านหลังเป็นสปป.ลาวนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บนี่ ด้านหลังผมจะเป็นสปป.ลาวนะครับเนี่ย <laughs>
เอาจริงๆ
นี่ก็เป็นคลิปที่มาเดินสกายวอล์กนะครับ
ได้ไหม
ได้ทั้งความรู้วิศวกรรมโครงสร้างด้วยนะครับ อธิบายชัดเจนเลยนะครับ มันเป็นโครงถักนะครับ เป็นการถ่ายแรง ของแต่ละชิ้นส่วนนะครับ ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวพาลูกชายไปหาอะไรทานกันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พี่แอฟปิดคลิปเรา สวัสดีครับ